เปิดประตู
หลังนี้เหรอ
เออ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้มาเจอกับเจ้ย อเล็กซ์ เจ้ย Swedish-Thai ที่นี่เลยค่ะ สวนของเพื่อนค่ะพี่น้อง เป็นบ้านของเพื่อนค่ะพี่น้อง พาเด็กน้อยมาเล่นนำกัน แพลนไปที่เด็กๆ เลย เด็กๆ ครับ ทักทายสวัสดีครับ สวัสดีครับ แมกนัส แมกนัส สวัสดีครับ นี่ เออ สวยว่ะ เอามุมนี้สวยไหม สวัสดีครับโรเกอร์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวยๆ เอาใหม่ทางนี้ครับลูก ลุกขึ้นเอาใหม่ สวัสดีครับ โรเกอร์ ทางนี้ สวัสดีครับ <laughs> ไหว้สวยงามมากเลย
ต้นหอมไหม
ใช่ใช่ใช่
มีทั้งหอมเล็กหอมใหญ่
แต่อันใหญ่ๆ พวกพี่เอาไปเก็บกิน กินสดๆ กับส้มตำแล้วรสมันแห้ง
กลิ่นแรงดีดี
ฮะ กิน วันนี้เรามาขโมยผักบ้านพี่พัด
เพียบ
เดี๋ยวมื้อนี้
กอนั้นเลย
สิพามาชมสวนของเพื่อนสาวค่ะพี่น้อง
นี่เหรอ ผักไอ้ขึ้นฉ่ายไหม
ใช่ใช่ใช่ มันเหมือนขึ้นฉ่ายอ่ะ
ใช่ครับ เดี๋ยว
เนี่ย กลิ่นน่ะ กลิ่นใช่น่ะ
ใช่เลยแหละ ขึ้นฉ่าย
กลิ่นมันใช่เนี่ย
ขึ้นฉ่าย กินตูดมัน
เนี่ยเนาะ
ขึ้นฉ่าย
กลิ่นใช่เลยเนี่ย
ไปเด็ดหน่อไม้ฝรั่ง
ไปเก็บดอกไม้ฝรั่งดีกว่า นี่พี่น้อง คนปลูกไม่กิน
คนกินไม่ได้ปลูก
คนกินไม่ได้ปลูก <laughs> สวยๆ ทั้งนั้นเลย
ต้องรอพวกแบล็คเบอร์รี่ขึ้นอะไรขึ้น
ตอนนี้มันยังไม่ซัมเมอร์เต็มตัวเนาะ
เดือนหน้า
พามาเก็บหน่อไม้ฝรั่งค่ะพี่น้อง ผู้เพิ่นปลูกเพิ่นบ่ค่อยกินค่ะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าคนที่จะกินบ่ได้มาปลูกไปค่ะพี่น้อง เดี๋ยว โอ้ นี่แก่แล้ว มาดูใกล้ๆ ค่ะน้ามิ้น นี่เลยค่ะพี่น้อง หน่อไม้เฮา กินสดๆ ก็แซ่บด้วยค่ะ เดี๋ยวเจ้ยสิกินให้เบิ่ง น้ามิ้นดูนะ เดี๋ยวจะชิมให้ดู กินกับตำบักหุ่งนะ หวานมากเลย ดูสิ ยิ่งหักยิ่งขึ้นนะมิ้น มานี่เลยนะ ตามมา แต่ว่าเจ้าของบ้านมันบ่ถางหญ้าเลยเนี่ย <laughs> หญ้าขึ้นรก ดูสิ
กินด้วย
กินด้วยใช่ไหมกินโชว์กินโชว์
กินให้ดูด้วย
กินให้ดูด้วย
ปลอดสารพิษ
อือหือหวานจริงๆนะ พอข้าวเหนียวน่ะกินกับข้าว <laughs>
เมื่อกี้น่าจะถือถาดส้มตำมานะ
ยังไม่ถึงนะ มีอีกมีอีกไหนล่ะ นี่เล็กๆอันไหนหน่อไม้อันไหนหน่อหญ้าไม่รู้เนี่ย นี่ เดี๋ยวพี่ชาพาไปเดินอีกดูฝั่งหน้าบ้าน เพื่อนมันปลูกไว้อีกหน้าบ้านพี่น้อง
นี่พี่
ไหน เอ้า ตา เนี่ยหักปุ๊บเดี๋ยวอีก2-3 วันก็ขึ้นอีกแล้ว นี่ดูสิ <laughs> หน่อนี้น่ารักค่ะ หมดแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวเดินไปหน้าบ้านกัน พื้นที่ของเพื่อน <laughs> กว้างมาก มีหรือเปล่าไม่รู้ในหน้าบ้านเนี่ย มันไม่ขึ้นมา
แดดยังไม่ส่อง ส่องไม่ถึง
ไม่ได้แดด เดี๋ยวให้น้ามินเป็นตากล้องแล้วเจสิพายางไปเก็บดอกอะไม่ใช่ดอกสิ เก็บยอดผักตำแยฝรั่งบางเนี่ยเอาถุงมือมากับเอาถุงมือมาพูดถือข้าง มันใส่ข้างเนี้ย เราต้องเก็บข้างนี้เหรอ ใส่ข้างนี้ได้ไหม
ข้างขวา
มันก็ผิดด้านนะสิ
ช่างมันจะได้ไม่คัน
อย่างนี้ก็ได้ มามามานะตามมาเนี่ยมีไปหมดเลยเนี่ยดูดิ เนี่ยโอ้โหดูนี่ นี่ก็อร่อยเนี่ยวินอันนี้ก็กินได้ที่พี่บอก
ดอกสีเหลือง
เออไอฟันสิงโตภาษาไทยอ่ะไปแกงขี้เหล็ก แต่ว่าเจยจะบ่เก็บหรอกค่ะอยู่เฮือนเจยก็หลาย แต่ว่าไอเนี่ย นี่ไง ตำแยที่ตอดเนี่ย ตัวเนี้ยบ้านเจยบ่มีเจยสิมาเก็บไป เราจะเอาแค่ยอด แต่มือ ได้เนาะ อันนี้ hallon ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรนะ
ราสเบอร์รี่
ราสเบอร์รี่เหรอ เนี่ยค่ะ ช่วง summer hallon ตรงเนี้ย เอ้ย hallon ภาษาสวีเดนเนาะ ภาษาอังกฤษก็ราสเบอร์รี่เต็มไปหมดเลยค่ะเนี่ย ไม่ใช่ของเราของเพื่อนเรา <laughs> เพื่อนเราก็จะเลี้ยงไก่ด้วย มีไก่อยู่หรือเปล่าเนี่ย
อยู่ข้างใน
ไก่อยู่ในบ้านเหรอ
อืม เปิดประตู
หลังนี้เหรอ
เออ
ไก่เขาจะออกมาไหมเนี่ย
ไม่ออก
เฮ้ยมีหนู
อุ๊ยตกใจ
หนูวิ่งไปละ เอาไก่ไม่อยู่
น่าเปิดประตูอีกหรือเปล่าไม่รู้ ตกใจอ่ะ
หนูตัวใหญ่มากเลย
เออ ไม่เคยเห็น
นี่มาเก็บนี่มา นี่ยอดอ่อนๆ โอ้โห ต้องเดินระวัง เนี่ยใช่หมดเลยเนี่ย ดงเขาเนี่ย นี่ไง มาเก็บ มาเก็บอยู่ในคอกไก่ค่ะพี่น้อง นี่ยอดเขาสวยมาก โอ้เห็นไหมตอดแล้ว
แสบเด้อคัน
ตอดแล้วตอดแล้ว เอ้าดูสินะ
โอ้ยเป็นผื่นแล้วเห็นเปล่า
แป๊บเดียว
ถกเสื้อ
อุ้ยนี่ยอดสวย ต้นกำลังอ่อนๆเลยพวกนี้พี่น้องจ้ะ จะมีหมัดไก่เหมือนบ้านเราไหม ไปหาถุงมาใส่ดีๆก่อน คันแล้วคันแล้ว อันนี้กองอะไรวะกุหลาบเหรอวะมึงอ่ะ ไปได้ถุงมือมาอีกหนึ่งข้าง เอาไปลวก ใส่เกลือนิดนึง ล้างออกดีๆ ลวก ผักโหมนี่แหละแซ่บกินกับน้ำพริกกับแจ่วกับป่นเฮาจ้าพี่น้อง เนี่ยกำลังอ่อนๆเลยเนี่ยต้นอ่อนๆแซ่บ ต้องระวังเลยละจ้าเวลาเก็บ ที่บ้านเจยบ่มีไหมจ้ะ
Vad gör ni?
ว่าเยอะนี่ ระวังนะลูก
Vad gör ni?
ป้าเก็บผัก ป้าเก็บผักลูก Ogräs på svenska ภาษาสวีเดนเป็นบอกเป็นวัชพืชลูก แต่ว่าป้ากินลูก
Aha.
อ๋ออันนี้เขาก็มีชื่อเขานะเนี่ย นี่ก็กินได้ แต่พี่ยังไม่เคยลองกิน
ดิ
โกดอะไรนะไอ้ละลำพาเนี่ย ชื่อโคตรเพราะเลย
ไม่รู้จัก
เดี๋ยวไปแปะชื่อเดี๋ยวหาชื่อก่อนจะชื่อสวย ชื่อเพราะมาก โกดจุฬาลำพา เออ นึกออกละ
อืม
โกดจุฬาลำพา แต่ยังไม่เคยกิน บ้านเพื่อนคนนี้เพิ่นอยู่ติดธงจ้ะพี่น้อง เพิ่นอยู่หัวไหล่ไปหน้า ผักเนี่ยมันก็เลยขึ้นได้ง่าย เอาไปเนี่ยก็ไปยุบเนาะไปลวกแล้วก็ยุบแล้ว
อืม
นี่ไงถาดแล้ว เอามาเป็น prop มานี่นะถอยมาถอยมา นี่ไง ถ่ายดูสินะ โกดจุฬาลำพา นะ ถ้าจำชื่อเขาไม่ผิดน่ะ ไม่ดีดตา <laughs> มือกล้อง มือกล้องสู้มาก กล้องก็สู้กลับ <laughs> ได้แล้วได้แล้ว นี่ อันนี้ก็ได้ ได้เป็นเงาไหม บังไหมเนี่ยนะ ดูมีอนามัยดีเนาะ ใส่ถุงมือเก็บผัก <laughs> เปล่าหรอกกลัวมันตอด แค่นี้ก็พอกินแล้วพี่น้อง ชุยวันนี้นะพี่น้อง <laughs> เจยมากินข้าวเฮียนโม เจยกะอิ่มแล้วค่ะพี่น้อง เอากล้องข้าวเมื่อบาน <laughs> ห่อข้าวมากินด้วย
Vad det?
แล้วก็
Jag har hål i byxan.
เจยได้หน่อไม้ฝรั่งพี่น้องเมื่อบาน ดูดู Titta på kamera.
เฮ้เฮ้
Titta สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ภูมิอยู่ไหน พี่ภูมิอเล็กซานเดอร์อยู่ไหน ได้พี่น้องได้ผักละเอาเมื่อบาน อันนี้กะ เอาไปลวกนึงพอดีตำลึง เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ตำแย เราไม่มีถุงพี่น้อง เราใส่ถุงนี้เลยนะเราได้ของฟรีไปด้วยกลับบ้าน <laughs> เจ้าภาพอยู่ไหนก็ไม่รู้เจ้าภาพบ้านอะไปเมื่อเราจ้ะพี่น้องบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายบ้านนี้จะกลับบ้านแล้วอิ่มแล้ว
กลับกลับ ยังไม่อยากกลับด้วยเออทีหน้ามาใหม่ทีหน้ามาใหม่
ยังไม่อยากกลับ กลับบ้านลูก เดี๋ยวเรามากันใหม่ลูกเดี๋ยวเจอกันใหม่นะบ๊ายบายครับ
บาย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 
ให้ดู
ไม่อยาก
<laughs> ให้ดูแบบเศร้าๆ